เสร็จแล้วจ้า ตามคำเรียกร้องนะคะ แพทเทิร์นเป็นน้องกระต่ายตัวเล็กนะคะ เนื่องจากว่าผลงานเก่าเบลไม่ได้จดแพทเทิร์นเอาไว้ วันนี้ก็เลยทำแพทเทิร์นขึ้นมาให้ใหม่ สวัสดีค่ะ ไหมในการถักนะคะ ใช้ได้ทุกไหม ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไหมเส้นเล็กนะคะ เราก็ใช้เข็มถักหัวเล็ก ใช้ไหมเส้นใหญ่ก็คือใช้เข็มถักหัวใหญ่นะคะ ขนาดของน้องก็จะใหญ่ตามเส้นไหม เล็กตามเส้นไหมนะจ๊ะ ถักส่วนหัวนะคะ เริ่มต้นที่ หก เอ็กซ์ นะคะ ถักโดยการดึงให้แน่นๆค่ะ แถวที่สองนะคะ ก็คือ V หกครั้ง ก็คือหนึ่งหลัก อ่า ถัก X สองครั้งในหลักเดียว จนครบหก หกหลักนะคะ แล้วก็ อ่า ใช้ไหมต่างสีขั้นเอาไว้นะคะ แถวที่สามก็คือ X V นะคะ ก็คือหนึ่งหลักหนึ่งครั้ง อ่า สองครั้งในหนึ่งหลักสลับกันนะคะ จนครบแถวนะคะ แล้วก็ใช้ไหมสีขั้นเอาไว้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เอ็กซ์ วี เสร็จแล้วนะคะ ก็ สอง เอ็กซ์ วี ในแถวถัดไป เราขยายถึง สาม เอ็กซ์ วี นะคะ สอง เอ็กซ์ วี อย่าลืมเอาไหมสีต่างขั้นเราจะได้ไม่หลงนะคะ สอง X อย่างนี้ แล้วก็ V ทำแบบนี้นะคะ จนครบรอบเขา แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปคือ สาม เอ็กซ์ วี ทำจนครบรอบเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม สาม X แล้วก็ V แบบนี้นะคะ จนครบรอบของเขา แถวต่อไปนะจ๊ะ X ตลอดแถวจำนวนสองแถวนะคะ ถัก X แบบนี้เราหยุดขยายแล้วเนอะนะคะ แบบนี้ ตลอดแถวนะคะ เราไม่ V แล้วนะคะ ทำแบบนี้สองแถวนะคะ สองแถวก็คือสองแถวนี้นะ นะจ๊ะ สองแถวนี้นะคะ เบลถัก ถัก X สองแถวเสร็จแล้วนะคะ สำหรับคนที่ inbox มาว่าดูไม่ทันนะคะ ดูไม่ทัน หนึ่งคือแคปหน้าจอแพทตัวหนังสือที่เบลใส่ไว้นะคะ แล้วก็ที่ YouTube อ่ะ เขาจะมีปุ่มกดให้ช้าลงกับเร็วลงนะคะ ประมาณตรงขวามือบนน่ะ ลองกดดูนะจ๊ะ แถวต่อไปนะคะคือ สาม เอ็กซ์ เอ จนจบแถวนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปจะยาว พอ สาม เอ็กซ์ เอ จบแล้วนะคะ อย่าลืมดึงไหมเราจะได้ไม่งงนะคะ พองงเราก็เริ่มหงุดหงิด แล้วก็เริ่มดึงเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่ง แถวต่อไปก็คือ X ตลอดแถว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหุบเร็วไปนะคะ X สาม แล้วก็ A แล้วก็ X ตลอดแถวหนึ่งครั้งนะคะ ตามนี้เลย X ตลอดแถวหนึ่งครั้งนะคะ X ตลอดแถวเสร็จแล้วนะคะ ก็ สอง เอ็กซ์ เอ นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ A แบบนี้นะคะ จนจบแถว พอถึง สอง เอ็กซ์ เอ นะจ๊ะ เพื่อนๆใส่ใยโพลีได้เลย ใยโพลีตามร้านวัสดุ ไออุปกรณ์ เอ้ย ไม่ใช่ก่อสร้าง วัสดุเครื่องเขียนนะคะ ไอที่ขายไหมพรมขายงานประดิษฐ์เนี่ย เขาจะมีแบ่งขายนะคะ แบ่งขายเป็นเท่าไหร่อะ ครึ่งกิโลอะไรเงี้ยค่ะ สองขีด สามขีด แล้วแต่ร้านเนาะ ยัดใยโพลีเสร็จแล้วเราก็ถัก เอ็กซ์ เอ นะคะ แล้วก็ A สองแถวสุดท้าย งานชิ้นเล็กนะคะ ต้องใจเย็นๆหน่อย อย่างหงุดหงิดนะจ๊ะ ไหมแตกก็เริ่มใหม่ ใจเย็น เอ็กซ์ เอ แบบนี้นะคะ เกร็งมือนิดนึงให้เขาแน่น จนจบแถวนะจ๊ะ แถวสุดท้ายนะคะ คือ A แต่ว่าเราต้องดึงแน่นๆหน่อย ยิ่งตอนยุบงานนะคะ ถ้าเราดึงไม่แน่นน่ะ มันจะโบ๋แล้วจะเห็นใยโพลีข้างในเยอะเกินไปนะคะ ดึงแน่นๆนะคะ จนจบแถวนะ ต่อไปถักขานะคะ เล็กเข้าไปอีก สี่ เอ็กซ์ เองนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวขาเบลไม่ใส่ไหมนะคะ เพราะว่ามัน มันเล็ก เดี๋ยวมันยุ่งเหยิงนะคะ เอ็กซ์ วี เราไม่ใช่ V เหมือนปกตินะคะ พอ สี่ เอ็กซ์ ปุ๊บ เอ็กซ์ วี เลย เราขยายนิดเดียว เพื่อให้ขาน้องเล็กๆนะคะ ก็จะปวดเมื่อยมือนิดหน่อยนะคะ จะ เอ็กซ์ วี แค่สองครั้งเอง แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วี นะคะ ทำสองชิ้นแล้วเย็บติดกันนะจ๊ะ จะได้ทั้งหมดแปดหลักอะ X X V X X V งานชิ้นเล็กลำบากนะคะ ถึงเขาถึงขายเท่าๆกับงานชิ้นใหญ่เลย เพราะว่ามันเล็กก็จริงเนาะ แต่ว่ามันก็ลำบากไงนะคะ ถ้าลูกค้าบางทีลูกค้าไม่เข้าใจทำไมเล็กแล้วยังแพงอยู่นะคะ มันถักลำบาก แล้วก็ถัก X ธรรมดาอีกหนึ่งแถว หนึ่ง ถักชิ้นเล็กอะค่ะ อย่างขาตัวเนี้ยมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เราหาอะไรดึงให้เขา เดี๋ยวเบลใช้ปากกาแล้วกันนะคะ ดุนๆเขาหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ใยโพลีนะคะ อ่า เราก็ใส่ใยโพลีเข้าไป พอเรา ทำสองข้างยัดใยโพลีตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บติดกัน เราก็ถัก X นะคะ ให้ได้ ล้วงเข้าไปลึกหน่อย ล้วงเข้าไปชิดเลยนะคะ ให้ได้สิบแปดหลัก หนึ่ง สอง สาม มันยากยาก นิ้วเก่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ นิ้วเก่งอะ สี่ ห้า หก บางทีเก่งแล้ว แล้วนิ้วขยับเองไม่ได้ต้องเอาอีกมือมาขยับออก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด พยายามนิดนึงนะคะ งานเล็กจะยากนิดนึง พอได้สิบแปดปุ๊บปุ๊บ อ่า พอได้สิบแปดปุ๊บ เราจะต้องถัก X นะคะ อีกสอง อีกสองแถว อ้าว สี่ นี่นะคะ ถัก X เพิ่มอีกสามแถวนั่นแหละ รวมแถวนี้ก็เป็นสี่นะคะ ถัก X อย่างเดียวเลย ใช้ไหมต่างสีขั้นไว้นะคะ แล้วก็ถักเพิ่มอีกสามแถวนะจ๊ะ ค่ะ X จนครบแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มลดพุงเขานะคะ ด้วยการถัก เจ็ด เอ็กซ์ A เจ็ด เอ็กซ์ A สองครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เอ็กซ์ เอ เสร็จแล้วเราก็ X ตลอดแถวอีกหนึ่งครั้งนะคะ จนจบแถวนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เจ็ด เอ็กซ์ เอ เสร็จแล้ว X หนึ่งครั้ง แล้วก็ หก เอ็กซ์ เอ นะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ ไม่ใช่ X หนึ่งครั้งนะ X หนึ่งแถวนะคะ สี่ ห้า หก แล้วก็ หก เอ็กซ์ เอ สองครั้งนะคะ ของแถวนี้ พอถึง พอถึง หก เอ็กซ์ เอ นะคะ ก็ยัดใยโพลีก่อน เดี๋ยวจะยัดยาก แถวต่อไปคือ ห้า เอ็กซ์ เอ นะคะ หนึ่ง สาม สี่ ห้า จะยุบ งานเล็กจะยุบยากหน่อย เจ็บนิ้วนะคะ ยากมาก แล้วไหมเบอร์เดียวกันถักออกมาแต่ละสี รู้สึกว่าสีชมพูที่เบลถักออกแบบแพทก่อน แล้วค่อยมาถักสีขาวเนี่ยค่ะ เส้นจะใหญ่กว่า เพราะว่ารู้สึกว่าจะตัวใหญ่กว่าตัวสีขาวนะคะ ทั้งที่ยี่ห้อเดียวกันเบอร์เดียวกันเนาะ แต่ว่าแต่ละสีบางสีก็ใหญ่กว่านะคะ ห้า เอ็กซ์ เอ แล้ว แถวสุดท้ายคือ X ตลอดแถวนะจ๊ะ แล้วก็จบชิ้นงาน X ตลอดแถวแล้วก็จบชิ้นงานนะจ๊ะ ต่อไปแขนสองชิ้นนะคะ ง่ายมากก็คือ หก เอ็กซ์ ทั้งหมด เก้า แถวไม่มีขยายเลยนะคะ อาจจะต้องจิกนิ้วนิดนึง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ แล้วก็หกแบบนี้นะคะ ซ้ำแบบนี้นะ ประมาณเก้าแถวนะคะ สาม สี่ ห้า หก นะคะ ต้องพยายามหน่อยนะคะ งานชิ้นเล็ก มือไม้สั่นเลยนะคะ ทำไปแบบนี้นะคะ เก้าแถวค่ะ ส่วนแขนนะคะ ถัก หก เอ็กซ์ อย่างนี้รวดเดียวเลยนะคะ เก้าแถว ถักสองชิ้น ก่อนเย็บเอาเข็มหมุดปักกะระยะก่อนนะจ๊ะ ระวังโดนนิ้วเนอะ ต่อไปคือหูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หูจะไม่ก้นหอยนะคะ พอห้าเสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ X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  W นะคะ ก็คือสามครั้งเลย แล้วก็ X โอ้ นิ้วเบลเก่ง ขยับนิ้วไม่ได้ มันเล็กมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เบลขยับนิ้วกลางไม่ได้ X X X แล้วก็ V นะคะ เสร็จแล้ว เอาตัวนี้กั้นนิดนึงนะคะ หูจะใช้สามแถวนะ พอตัวนี้กั้นเสร็จแล้วขึ้นแถวใหม่เลยนะคะ V โอ้ นิ้วเบลเก่งจนนิ้วขยับไม่ได้ หนึ่ง สอง V หนึ่งนะคะ X สอง สาม แล้วก็ V สามนะคะ แล้วก็ X สอง สาม แล้วก็ V สองนะคะ แถวที่สาม แถวสุดท้าย X V แล้วก็ X สี่ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ V X V X V หนึ่ง สอง สาม สี่ V X V หู หูจะยากนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว หูเมื่อแต่งสีแล้วนะคะ ก็บีบเข้าหากัน แล้วก็เย็บปลายนิดนึง เพื่อให้หูเป็นทรงนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบร่างกันนะคะ ลืมหางกระต่ายนะจ๊ะ กระต่ายต้องมีหางด้วย เอาสัก สี่เอ็กซ์ นะคะ แพทเทิร์นนี้นะคะ เบลเพิ่งคิดเมื่อกี้นี้ โดยมีตัวสีชมพูนะคะ ตัวนี้เป็นไกด์ออกมาแล้วก็ปรับให้น่ารักเหมือนเดิม เพราะว่าเบลถักรอบก่อนเบลไม่ได้จดไว้ หางกระต่ายนะจ๊ะ สี่เอ็กซ์ สองแถวเลยนะคะ สี่ เอ่อ ก้นหอยด้วยสี่นะคะ แล้วก็ X ด้วยสี่ สองแถวเท่านั้นพอนะคะ เป็นหางกระต่ายตุยๆ น่ารักน่ารัก ใส่ใยพอลลี่นิดนึงนะคะ หางกระต่ายนะคะ พอน้องมีหางแล้วน่ารักเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็บติดนะคะ เสร็จแล้วจ้าน้องกระต่าย ถ้าอยากให้แขนหุบแบบนี้ไปเลย แนะนำให้เย็บหรือติดกาวนะคะ แต่อย่างนี้ก็น่ารักดี มีหางด้วยนะจ๊ะ เบลทำเดือยไว้ตรงนี้ใช้ไหมพรมทำเดือยที่ห้อยพวงกุญแจนะคะ มีคลิปสอนอยู่นะ แล้วก็ซื้อกระดิ่งมาใส่นะคะ ปึ๊บ มือแอดมินเป็นแผลหน่อยนะคะ พอดีไปตัดต้นไม้